ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มีผู้สื่อข่าวที่ไม่ประสงค์ออกนามวิเคราะห์รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะ โครงสร้างของรัฐธรรมนูญฉบับนี้คณะผู้ร่างมีวัตถุประสงค์ที่จะจำกัดและควบคุมอำนาจของประชาชน ด้วยการสร้างหรือสถาปนาองค์กรรวมทั้งคณะบุคคลที่ไม่ได้มาจากประชาชนให้มีอำนาจเหนือตัวแทนที่มาจากประชาชน ออกแบบให้มีการสืบทอดอำนาจขององค์กรหรือคณะบุคคลดังกล่าวตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดโดยประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆได้ จึงหาได้เป็นรัฐธรรมนูญที่ยกฐานะประชาชนให้เป็นพลเมืองตามวาทกรรมของผู้ร่างแต่อย่างใดไม่ หากแต่เป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่เคารพในสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ไม่สนับสนุนและส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อันจะนำมาซึ่งความขัดแย้งของคนในชาติอีกครั้ง คณะผู้ร่างได้กำหนดรูปแบบและวิธีการเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวมากมายเช่นออกแบบให้เป็นรัฐบาลผสมเพื่อให้ได้ฝ่ายบริหารที่ไม่มีเสถียรภาพอันจะนำไปสู่การต่อรองผลประโยชน์ของพรรคหรือกลุ่มการเมืองไม่มีที่สิ้นสุดดังกรณีที่เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ หรือล่าสุดกรณีพรรคภูมิใจไทยที่เราพูดกันถึงนี่ครับเขาวิเคราะห์กันมาก็ไม่ได้คิดต่างกันนะท่านนะหมายความว่าอำนาจประชาชนจะไม่มีอะไรเหลือหลอเลย
ณขณะนี้เนี่ยสังคมเนี่ยสังคมสะท้อนออกมาแล้วในทุกหลายรูปแบบ นักวิชาการ นักการเมืองนะครับผู้ที่สนใจทางด้านการเมืองการปกครองสะท้อนออกมาหมดแล้วว่าการร่างรัฐธรรมนูญในคราวนี้เนี่ยมันไม่มีเจตนาที่จะให้การปกครองเป็นรูปแบบประชาธิปไตยอย่างที่ท่านว่า กรณีอย่างที่เห็นก็คือว่าอย่างเช่น บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ต้องมาจากสสก็ได้ไม่ต้องเลือกตั้งก็ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็บอกว่าต้องการออกแบบการเลือกตั้งในลักษณะที่จะให้มีพรรคเล็กๆเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะการที่มีพรรคเล็กๆเกิดขึ้นอย่างที่ท่านดร.อดิศรบอกว่าสักครู่เมื่อสักครู่นี้ว่ามันไปเกิดการต่อรองกันเยอะแยะ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสให้ใครครับ ให้คนที่ไม่มาจากการมีการเลือกตั้งเนี่ยมาเป็นนายกได้บอกว่าเลือกสองส่วนสามแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย ท่านเห็นไหมครับว่ามีให้เลือกกลุ่มการเมืองด้วย ท่านเห็นไหมครับว่าเลือกอิสระก็ได้ คนกลุ่มเหล่านี้จะเป็นเบี้ยหัวแตกที่จะทำให้การเลือกการฟอร์มรัฐบาลนี่ก็ยากก็หมายความว่า เวลาประชาชนเลือกสสมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้นายกอย่างที่เขาต้องการอาจจะได้นายกจากที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ได้เพราะว่าเขาได้เปิดไว้ตั้งแต่แรกว่า ถ้า ไม่สามารถเลือกได้ก็เอาสองส่วนสาม หรือถ้าไม่ได้ก็เอาเสียงมากก็ได้เป็น นั่นก็หมายความว่าการร่างรัฐธรรมนูญในคราวนี้ในเบื้องต้นก็คือว่าอำนาจประชาชนในการจะเลือกนายกนั้นเนี่ยถูกดึงออกไปแล้วก็มีการซ่อนเร้นบอกว่าถ้าหากว่ามันมีการเลือกตั้งแล้วมีผลออกมามี พรรคเล็กพรรคน้อยเยอะแยะการบริหารงานก็จะไม่ได้การฟอร์มรัฐบาลก็ไม่ได้โดยเฉพาะการฟอร์มรัฐบาลครั้งแรกเนี่ยอาจจะฟอร์มไม่ได้เลยตั้งรัฐบาลไม่ได้
ครับ
แต่มุม
เขาเปิดทางเปิดทางไว้สำหรับตัวเอง
มุมมองผมผมมองอย่างนี้นะ ผมมองมานานแล้ว สังคมไทยเนี่ยเราต้องยอมรับนะ เป็นสังคมที่ ชนชั้นนำ ชนชั้นนำชนชั้นสูง ชนชั้นอภิสิทธิชนต่างๆเนี่ยเขาไม่ต้องการในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศเพื่อตอบโจทย์ความผาสุกของประชาชน
ถูกต้อง ถูกต้อง
รัฐบาลใดก็ตามมาบริหารประเทศแล้วดี สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนสร้างศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของประชาชนให้ขึ้นมา ความศรัทธาหรือความนิยมชนชั้นนำที่สังคมไทยเคยให้การยอมรับมาก่อนมันจะถูกลดความนิยมความศรัทธาลงไป
ถูกต้อง
ฉะนั้นเขาจึงต้องพยายามออกแบบให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยทำอะไรไม่ได้ไม่มีผลงานก็ดีแต่โชว์วาทกรรมกันไปมา ประชาชนจะได้โหยหาจะได้คิดถึงจะได้เห็นความสำคัญของชนชั้นนำว่าโอ้มันไม่ไหวจริงๆพวกนักการเมืองเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะมาตอบโจทย์หาความสุขหรือความอยู่ดีกินดีกินอิ่มนอนอุ่นของประชาชนได้ฉะนั้นนี่คือความตั้งใจเพื่อเขาต้องการที่จะรักษาสถานะความนิยมชมชอบของชนชั้นนำเอาไว้ในสังคมไทยเนี่ยให้ได้
ใช่ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ
นี่คือธาตุแท้
นั่นก็ถูกต้องว่าถ้า
ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์
ก็ที่เคยผมเคยพูดว่าไอซ์เบิร์ก ทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง ปรากฏการณ์ที่โผล่มาเล็กน้อย <coughs> ทานโทษ ต้องมองไปในรากลึกว่าจริงๆแล้วรากของประเทศไทยก็คือชนชั้นนำที่ดำเนินการในการที่จะครอบครองอำนาจ เมื่อมีคนอื่นมาทำให้เกิดความนิยมชมชอบก็จะไม่มีความพอใจ และในขณะนี้นะครับการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย บางท่านนักวิชาการยังบอกว่าเป็นการร่างโดยการตั้ง ว่า ต่อสู้กับท่านทักษิณ และตระกูลชินวัตร วิธีการเขียนเนี่ยเพื่อจะเอาให้ชนะแค่นั้นเองจึงทำให้เกิดการสร้างโมเดลต่างๆขึ้นมามากมาย ทำให้รัฐธรรมนูญที่ออกมาเป็นผู้พิคนพิการอยู่ในขณะนี้ ผมว่าหรือจะเอาอย่างที่ท่านพานทองแท้ เพจ เฟซบุ๊ก บอกว่า เอาจริงๆก็เขียนไว้เลยรัฐธรรมนูญว่าไม่ให้ตระกูลชินวัตรเนี่ยเข้ายุ่งเกี่ยวการเมือง เอาอย่างนั้นเลยไหมแล้วมาดูว่าประชาชนเขาจะคิดยังไง
ที่ที่ร้ายแรงก็คือ ให้มีกลุ่มการเมืองได้ กลุ่มการเมืองนี่กับพรรคการเมืองต่างกันนะครับพรรคการเมืองมันมีกฎหมายพรรคการเมืองมันมีระเบียบมันมีจริยธรรมมันมีทั้งคุณทั้งโทษอยู่ในพรรคการเมืองนั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มการเมืองเนี่ยไม่ต้องไปรับผิดชอบเรื่องใดๆที่พรรคการเมืองเคยมีก็ไม่ต่างอะไรที่สมัครอิสระได้นั่นแหละครับ สมัยก่อนอิสระโอ้โหกว่าเรามาเนี่ยอิสระเนี่ยไม่ก็ไปตรงเข้าข้าวตรงไหนสุกก็วิ่งไปหาเลยนะ <laughs> ผมเคยมีประสบการณ์ครับขอยกมือสุดหัวเลยครับถ้ายังไงให้สังกัดพรรคการเมืองเถอะครับ ถ้าไม่สังกัดพรรคการเมืองนายทุนนี่เขาพยายามที่จะส่งบ่อนส่งเข้าไปส่งสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปรวบรวมได้สักห้าคนก็เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วเนี่ย อำนาจการต่อรองที่เลวระยำแบบนี้จะเกิดขึ้น ในในอนาคตของการการเมืองของประเทศไทย
ผมผมเห็นด้วยกับท่านดร.อดิศรอย่างมากมายนะครับแล้วก็ ผมไม่เห็นความจำเป็นของการที่จะให้มีกลุ่มการเมืองเกิดขึ้น กลุ่มการเมืองแล้วก็มาส่งสมัครการรับตั้ง สมัครการเลือกตั้งด้วยเนี่ยมันจะต่างอะไรกับพรรคการเมืองสมมุตินะครับ เพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยพรรคการเมืองก็บอกว่าเป็นบุคคลที่มีแนวความคิดเดียวกันมาร่วมกัน ตั้งเป็นพรรคการเมืองมีวัตถุประสงค์ในการเมืองร่วมกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะต้องส่งสมาชิกของตนเข้าไปส่งในการรับเลือกเพื่อจะเข้ามา ทำหน้าที่ในสาธารณะนี่คือ definition หรือคำจำกัดความของพรรคการเมือง ดังนั้นกลุ่มการเมืองเนี่ยเขาก็พูดคล้ายๆกับว่าเป็นคนกลุ่มที่คิดเหมือนกันอยู่รวมกันและมีเป้าประสงค์เดียวกัน เหมือนกับกลุ่ม เอ็น จี โอ หรือกลุ่มอะไรก็ได้แล้วก็แต่มาส่งสมัครสสเข้ามา ไอ้การกระทำอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับ ยกกลุ่มการเมืองนี้มาเท่ากับพรรคการเมือง อย่าลืมนะครับพรรคการเมืองนี้เป็นสถาบัน เป็นสิ่งที่สถาบันที่ประเทศที่เขาปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยนั้นเขาให้คุณค่าเขาให้ความนับถือเพราะนี่คือสิ่งที่จะนำความต้องการของประชาชนเป็นสัญญากับประชาชนว่าจะนำความต้องการของประชาชนนี่เข้าไปสู่ในระบบเข้าไปสู่ในระบบงบประมาณจัดสรรงบประมาณจัดสรรนโยบายต่างๆมาสู่ประชาชนแต่กลุ่มการเมืองล่ะครับ ทำหน้าที่ไหม เป็นสถาบันไหมยกมาเท่ากันได้ยังไงผม ชอบที่ปู่ชัยเขาบอกมันจะนำความ
ล่มจม
ล่มจมมาสู่ประเทศเพราะอะไรครับ
ทีนี้ ทีนี้อาจารย์ที่สำคัญมากเลยผมเสียใจมากคือเขาได้เปลี่ยนหลักคิดที่ ที่เคยคิดไว้ดีอยู่แล้ว และการเมืองไทยเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาตลอด ต้องให้เวลาให้เวลาประชาชนได้เรียนรู้ให้เวลากับการวิวัฒนาการทางการเมือง
แน่นอน
แต่วันนี้คนเหล่านี้ไม่เคารพการวิวัฒนาการทางการเมือง
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเรามีปัญหามากถึงมีพรรคการเมืองก็ไม่มีนโยบาย คนจะเลือกบุคคลเป็นสำคัญในอดีต
ถูกต้อง
บุคคลเนี่ยจะใหญ่กว่าพรรค ฉะนั้นทำให้พรรคการเมืองเนี่ยไม่ได้มีบทบาทหรือไม่อยู่ในความทรงจำของประชาชนจนมาถึงรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ ก็บัญญัติให้ผู้สมัครเนี่ยต้องมาต้องสังกัดพรรค และต้องเคารพกติกาและมติของพรรค
ใช่
นี่คือการวิวัฒนาการมาขั้นตอนหนึ่งแล้วแล้วปรากฏว่าพรรคการเมืองในอดีตนั้นมันโชว์กันแต่วาทกรรมอวดกันแต่วาทะโวหารพูด กันตรงไปตรงมาเลยนะเหมือนเหมือนมหรสพอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ได้ นำเอานโยบายได้ออกแบบนโยบายได้คิดนโยบายได้ให้นักวิชาการไปทำงานวิจัยว่าอะไรที่เป็นความทุกข์ของประชาชน
นี่พรรคไทยรักไทยนะ
แล้วนำมาใส่ไว้ในนโยบายของพรรค
พรรคไทยรักไทย
การต่อสู้ในเชิงนโยบายระหว่างพรรคการเมืองจึงเกิดขึ้นพรรคเก่าแก่ซึ่งไม่เคยคิดนโยบายมาก่อนบอกแต่ว่าต่อต้านเผด็จการต่อต้านเผด็จการในอดีตนะตอนหลังอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปคิดนโยบายเหมือนกันถึงจะลอกเพื่อนบ้างก็ช่างเถอะแต่เอาเถอะ
อืม
การเมืองได้วิวัฒนาการมาถึงพรรคการเมืองเข้มแข็งแล้วก็มีนโยบายและสู้กันด้วยนโยบายในในการเลือกตั้งมันกำลังจะไปถึง แบบอังกฤษมีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งอย่างพรรคเลเบอร์อย่างพรรคคอนเซอร์เวทีฟอย่างอเมริกามีพรรคการเมืองอย่างริพับลิกันอย่างพรรคเดโมแครตเราก็เริ่มมีสองพรรคการเมืองใหญ่แล้วนะที่จริงกำลังเข้ารูปเข้ารอยแต่ปรากฏว่า มันเกิดการรัฐประหารเสียก่อนทีนี้มันนี่เด็กมันพูดดีมากนะเมื่อวานผมจำชื่อไม่ได้เด็กจาก มหาลัย
ครับ
ที่ถูกเชิญไปคล้ายๆไปฟังความคิดเห็นเด็กบอกว่าขอขอเอาคำพูดของเด็กคนนี้มาพูดนะแกบอกว่าปัญหาของประเทศเราวันนี้เนี่ยเพราะทหารมันเป็นปัญหาแกบอกอะกองทัพมันเป็นปัญหาจึงทำให้ทุกอย่างมันเป็นปัญหาไปหมดแกบอกปัญหาอยู่ที่กองทัพผมจำชื่อเด็กไม่ได้นะ
ครับ อืม ครับ
เด็กชื่อศิรวิทย์อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ คือพัฒนาการทางการเมืองของไทยมันก็มาไกลแล้ว มีการยอมรับประชาธิปไตยยอมรับอำนาจประชาชนประชาประชาชนรู้สิทธิ์ของตัวเองแล้ว ประชาชนรู้ว่าจะเลือกพรรคไหนเป็นของตนเอง อย่างพรรคที่เสนอความคิดดีๆเริ่มต้นตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงพลังประชาชนมาเพื่อไทยเขาก็มองเห็นว่าเป็นพรรคที่เขานี่จะเลือกและสนับสนุนเขาก็เลือกมาอย่างนั้น แต่ว่าผู้ร่างในปัจจุบันผู้ร่างกฎหมายในปัจจุบันเนี่ยนะครับกลับ ย้อนหลัง ที่เรายูเทิร์น
ครับ
เป็นพวกถ้าไทยทางทางทางทฤษฎีก็บอกว่าเป็นพวกปฏิกิริยา พวก reactionary ดึงวิวัฒนาการที่เขาไปไกลแล้วกลับไปสู่สิ่งย้อนหลัง ดึงย้อนหลังเรื่องอะไรให้รัฐราชการ ให้ราชการเป็นใหญ่ ให้คนที่เคยมีอำนาจแต่เดิมนี่กระจุกตัวเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ประชาธิปไตยหมายถึงการ decentralize คือการขยายกระจายออกไป อำนาจกระจายออกไปสู่ประชาชนประชาชนจะได้มีอำนาจในการดำเนินการต่างๆการบริหารท้องถิ่นการตัดสินใจเลือก ให้สู่ประชาชนแต่ถ้าหากว่าเป็นเผด็จการ นะหรืออำนาจนิยมมันก็จะเป็น concentration ท่าน มันกระจุกตัวเพราะว่าพวกนี้ทหารร่วมมือกับข้าราชการขุนศึกขุนนางเก่า พวกนี้นะครับก็จะรวมตัวกันในการผนึกที่จะเอาอำนาจไว้ พัฒนาการสังคมไปตั้งไกลแล้วก็ยังดึงกลับมาอีกตอนนี้เลยเขียนรัฐธรรมนูญไปย้อนหลังท่านนึกออกไหมฮะ จึงเกิดการกระแสต่อต้านในขณะนี้ทั้งในหนังสือพิมพ์ทั้งในการพูดออกมาแม้กระทั่งกรรมาธิการรับฟังความเห็นที่มหาสารคาม
ที่อำเภอนาดูน
อำเภอนาดูน
จังหวัดมหาสารคาม
นะครับซึ่งกรรมาธิการเนี่ยเขา
อนุกรรมาธิการ
อนุกรรมาธิการเนี่ยดำเนินการเนี่ยคนที่สะท้อนบอกว่าเฮ้ยที่ท่านเขียนไม่ได้แล้ว
อืม
นายกต้องมาจากการเลือกตั้ง
นี่นี่ขนาดอำเภอแรกแล้วเนี่ย
ขณะอำเภอแรก
ครับแล้วจะไปยังไง
อ่าอันนั้นอยู่ตั้งไกลนะ
ขนาดไกลปืนเที่ยงยังเข้าใจว่าปัญหาของประเทศ
ยังเข้าใจ
ไม่
คืออะไร
เพราะฉะนั้นผู้
อำเภออำเภอนาดูนเนี่ยเป็นอำเภอมีพระธาตุนาดูน
ผม
ไม่ได้ไกลปืนเที่ยงนะเป็นความเจริญนะ สารคามหรือพัทลุงของท่านเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมดรวิทยามาเสนาส่งมาอัพได้เลย
อ๋อ อืม
เพราะนั้นไม่ว่าอยู่มุมไหนของโลกสามารถที่จะรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรมาหาได้วันถ้าถ้าท่านมองว่าสิ่งที่ประชาชน
ครับ
จะรู้ไม่ทันท่านเนี่ยท่านท่านเลิกคิดได้
หมดเวลาแล้ว
เลิกเขียนได้แล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลา แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็พูดผมจะวกมาอีกเรื่องหนึ่งครับ ผมเคยพูดเมื่อวานว่า ที่มาของคุณเนี่ยสภาต่างๆสภา ปฏิรูปสภาสนชต่างๆมันมาโดยไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ยังไงเพราะว่าท่านคลอดจากมดลูกของเผด็จการ ผมแนะว่าเอาถึงยังไงก็ถึงยังไงแล้ว ถ้าท่านมาทำหน้าที่แล้วท่านอยากให้มีความชอบธรรมเนี่ย สิ่งที่ท่านทำแล้วท่านกลับไปถามชาวบ้านสิ นั่นคือประชามติ
ถูก
ผมอยากให้มีประชามติเดี๋ยวนี้มันมีนิด้าโพลนะครับ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ คนส่วนใหญ่หนุนทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญปีสองห้าห้าแปด ร้อยละ หกสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ครับเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ระบุว่าเห็นด้วยเพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นตามระบอบประชาธิปไตยที่ยุติธรรมและมีความโปร่งใส เป็นการกลั่นกรองความคิดเห็นที่มาจากหลากหลายทุกภาคส่วนเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและประชาชนจะได้ทราบถึงเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญด้วย กลัวอะไรครับ เดี๋ยวนี้ทางกรรมาธิการยกร่างกำลังโยนถามคสชนะคสชจะเอายังไงเพราะเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของประชาชนเนี่ยไปถามที่ไหนก็มีแต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์จะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะเป็นการรับรองความไม่ชอบธรรมของคุณไง ถ้าผ่านก็ผ่านไปเลยถ้าไม่ผ่านจะรู้ว่าเงินเบี้ยเลี้ยงเป็นล้านๆนะครับ เป็นล้านบาทนะที่คุณบวรศักดิ์ได้ไปเนี่ย หลายแสนกันแล้วเจ็ดแปดแสนน่ะ
ใช่
<laughs> แล้วหลายต่อหลายคนได้ละหมื่นสองพัน
ใน
พวกนี้ก็จะได้การรับรองจากประชาชนคือการทำประชามติ
ใน ในเรื่องของโพลนะครับแล้วสะท้อนออกมาอย่างเนี้ย มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยเขาติดตาม แล้วเขาก็รู้ว่าการเมืองนี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแล้ว
ครับ
ไม่ใช่จะยกให้ข้าราชการเก่าที่มีอำนาจสูง ไม่ใช่คนชั้นสูงเรียกคนมีเงินไปแล้วแต่เป็นเรื่องของทุกๆคนดังนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูญถ้าเขียนเสร็จแล้วเนี่ยต้องให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ
กลัวอะไร
อันนี้ไม่ใช่ส่วนร่วมนะ ตัดสินใจ yes or no เอาไม่เอาเท่านั้นเอง
ที่เขาไม่ให้ตัดสินใจเขากลัวว่าประชาชนจะไม่ผ่านนั่นคือเรื่องสำคัญเพราะเขารู้ว่าเที่ยวนี้คนส่วนใหญ่ไม่เอาด้วยกับบทบัญญัติต่างๆที่มันทำลาย ระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นใหญ่ ฉะนั้นตรงนี้แหละครับมันคุณต้องขึงขังดิสามสิบหกมหาปราชญ์เนี่ยต้องขึงขังว่ายังไงก็ต้องทำประชามตินี่คุณไม่ได้ขึงขังเลยพูดเสียงแผ่วๆว่าอาจจะมีการทำประชามติก็ลองดูท่าทีของหัวหน้าคสช.แต่ถ้าคุณยืนหยัดจริงๆนะสามสิบหกคนสามสิบหกมหาปราชญ์เนี่ยคุณยืน ชัดว่าต้องทำประชามติเพื่อให้รัฐธรรมนูญนี้มันมีศักดิ์ศรี มันก็ต้องทำ
คือผมผมมองว่าถ้า กรรมาธิการทั้งสามสิบหกคนนะครับถ้าไม่มีมิจฉาทิฏฐินะ แล้วก็ไม่มีพิมพ์เขียวมาอย่างจริงๆเนี่ยนะ หรือคุณคิดว่าคุณจะเอาหน้าตาของคุณศักดิ์ศรีของคุณเนี่ยครับมาทิ้งตรงนี้ คุณก็เอาเลยว่าไม่ต้องมีการทำประชามติ แต่ถ้าใช้สามัญสำนึกปกติท่านต้องรู้ว่าวิวัฒนาการของประเทศไทยเนี่ยมันก้าวมาถึงขนาดไหนแล้ว คนเขารู้เรื่องประชาธิปไตยไปไกลขนาดไหนแล้ว คนเขารู้แล้วว่าการปกครองเป็นของเขาเขามีส่วน มีส่วนในการตัดสินใจนะไม่ใช่ส่วนร่วมอย่างเดียว และเขาก็รู้ว่า ประชาธิปไตยนั้นกฎเกณฑ์กฎหมายที่ออกมานั้นเนี่ยเป็นข้อผูกพันข้อผูกมัด เขาจะต้องปฏิบัติตามตรงนั้นดังนั้นเขาต้องมีส่วนในการตัดสินใจ คุณไม่กลัวอะไรหรอจะอยู่ด้วยกันเนี่ยเราไม่ได้ยกประเทศนี้ไปไหนเนี่ย ถ้าคุณคิดว่ามันได้ก็เอาถ้าคุณคิดว่าที่คุณร่างมาแล้วมันมันจะใช้ไม่ได้คุณก็ดูกระแสสังคมเข้าไปขนาดไหนก็ปรับมาสิ
ครับ
แล้วนำไปสู่ประชามติ
คือประชาชนเนี่ยเขาเคยได้รับเขาเรียกว่าได้ลิ้มรส ของรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ได้เลือกตั้งอย่างเสรี ได้พรรคการเมืองที่ประกาศว่าจะทำอะไรบ้างเป็นรัฐบาลแล้วเคารพทุกคำมั่นสัญญา
ถูกต้อง ครับ
ทำตามที่ให้สัญญาประชาคมไว้กับประชาชน
ครับ
ประชาชนได้ลิ้มรสแล้วว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
รัฐบาลที่มั่นคง
รัฐบาลที่ประกาศนโยบายแล้วปรากฏว่าไปทำได้จริงๆฉะนั้นวันนี้จะบิดเบือนหรือจะเปลี่ยนแปลงวิธีการเขาจึงไม่ยอมเพราะเขาลิ้มรสแล้วว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ก็สามารถทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันกินได้ทำให้เขามีเงินล้วงในกระเป๋าและเจอตังค์ทำให้เขากินอิ่มนอนอุ่นทำให้ผลิตผลเกษตรราคาสูงทำให้เขามีคุณค่ามีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ชนชั้นกลางเกิดขึ้นมากมายในต่างจังหวัดในชนบทเพราะรัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ศูนย์
ทำให้เขารู้ว่าไม่ตายง่ายแล้ว
อ่า
อย่างน้อยสามสิบบาทรักษาทุกโรคผมขอนิดนึงต่อ
ครับ
ที่บอกว่าเลือกตั้งสี่สิบประชาชนเขารู้ว่าเลือกยังไง เมื่อสองสามวันนี้ผมได้มีโอกาสพบกับ professor คนหนึ่งนะด็อกเตอร์ที่เขาคือแกชื่อชาชา นะเป็นด็อกเตอร์ชาวเยอรมันเขามาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องว่า ไอ้การเลือกตั้งแบบเยอรมนีเนี่ย นะ
เออเป็นยังไง
มันเป็นยังไงเขาบอกว่าโอเคมันมีนะฮะการเลือกตั้งแบบที่ว่าให้ความสำคัญกับปาร์ตี้ลิสต์ คือเบอร์ของบัญชีรายชื่อเนี่ย แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะไอ้เขตเลือกตั้งเนี่ยต้องได้ก่อน พูดทำนองนี้นะครับแต่เขาบอกว่า มันก็จะออกมาเป็นลักษณะที่ทำให้มีรัฐบาลผสมคือแต่ละพรรคจะมี ไม่มีพรรคใดได้เสียงข้างมาก แต่เขาก็บอกว่า วิวัฒนาการของเยอรมนีนะเนี่ยเขามีวิวัฒนาการมาจากเขาเป็นสาธารณรัฐ เขาก็ แต่ละรัฐเขาก็ดูแลของตัวเองเขาเต็มที่อยู่แล้วรัฐบาลกลางก็พอให้มันอื้ออื้ออื้อก็พอไปได้ แต่เขาจะดูแลกันในรัฐแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเราเป็นรัฐเดียวเนี่ย ถ้ามีรัฐบาลที่ไม่มีความเข้มแข็งไม่มีเสถียรภาพแล้วจะผลักดันประเทศไปข้างหน้าได้ยังไงแล้วเขาก็บอกว่าที่เอามาอ้างว่าเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าเยอรมันเนี่ยไม่ได้เปิดว่า party list มี open list ท่านนึกออกไหมฮะ คือ party list ไม่ได้บอกว่า จะมีชื่อของผู้สมัครแล้วให้ประชาชนเลือกอีกอันนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนไปยังท่านกรรมาธิการนะครับว่า ให้เราเลือกอย่างที่เราเป็นไทยเถิด ประชาชนเขามีคุณอยู่แล้วให้เขาเลือกอย่างนั้นเถิด มันก็จะได้สบายสะดวกนะฮะแล้วก็ขอให้ออกแบบมาในลักษณะที่ทำให้ ประเทศไทยนี้มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ มีเสียงข้างมาก จะสามารถผลักดันประเทศไปข้างหน้าได้ไม่มีประเทศที่กำลังพัฒนาใดที่สามารถพัฒนาประเทศได้ไปได้ในขณะที่มีรัฐบาลที่มีสภาวะเป็นเป็ดง่อยไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าจะรักประเทศนะครับรักประชาชนเนี่ยสร้างกฎเกณฑ์ในลักษณะที่ทำให้ รัฐบาลนั้นนะครับเป็นรัฐบาลที่มีความเข้มแข็ง แล้วแน่นอนรัฐบาลแบบรัฐสภานั้นมันต้องเสียงข้างมากอยู่แล้วจะบอกว่าเป็นเผด็จการรัฐสภาก็พูดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเสียงข้างมากอยู่แล้วนะครับถ้าชุดนี้ไม่พอใจปีหน้าสี่ปีข้างหน้าหรือ
รัฐสภา
สองสาม ปีข้างหน้าเลือกใหม่ก็เอารัฐบาลใหม่ให้มันเป็นอย่างนี้รับกติกากันไปเรื่อยๆแต่อย่านะครับ อย่าให้มีวันใดนะวันใด ที่คิดบอกว่า ขอสร้าง แบบการเมืองที่ทำให้เกิดรัฐบาลผสมเยอะแยะเยอะแยะแบบเป็ดง่อย คำพูดของท่าน นายกหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็จะกลับมาอีกว่านรกมีจริง <laughs> แล้วก็สภาวะอย่างที่ท่านอภิสิทธิ์ รวมกับพรรคภูมิใจไทยภูมิใจไทยเอาชิ้นประมาณไปหมดแล้วทำงานก็อย่างที่เห็น
ครับ ผมได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับท่านอดีตนายทหารยศพลเอกที่เกษียณอายุราชการ เมื่อฟังความคิดเห็นของหลายฝ่ายอย่างนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้คงจะไม่ผ่าน ท่านท่านฟันธงเลยนะทั้งลุมเปลี่ยนทิศก็บอกไม่ผ่านให้ผ่านไปไม่ได้โดยเด็ดขาด แล้วสภาวะมันจะเป็นยังไงเขาบอก ฉะนั้นคอสชอยู่ต่อใช่ไหม
ใช่
<laughs> นี่นี่ผมผมก็เขาเขาเขาทิ้งปัญหานะถ้ารัฐธรรมนูญปีของดร.บวรศักดิ์ไม่ผ่าน แล้วคอสชก็อยู่อำนาจต่อไปสิแล้วไปรับปากรับคำกับชาวบ้านว่าจะเลือกตั้งภายในสิ้นปีนี้ต้นปีหน้านี่จะไปยังไงอ่าเราเราท่านท่านผู้ชมหลายคนก็ก็มีความเป็นห่วงเอ๊ะว่าเราเราจะเราจะทำยังไงถ้าไม่รับรัฐธรรมนูญอ้าวแล้วก็ไม่มีการเลือกตั้งสิ
ถ้าถ้าผมเป็น ถ้าผมเป็นท่านประยุทธ์นะ
อ่า
โอเคไม่ผ่านนะ
ครับ
ผมในฐานะที่สัญญาไว้หนึ่งปีนะ ผมหยิบรัฐธรรมนูญบางอันบางฉบับมาว่าใช้ฉบับนี้
ครับ
เพราะผมใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่ อ่ะรัฐธรรมนูญนี้เลือกตั้งเลย
ไปรับปากรับคำกับประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะ
อืม
วิโดโดประธานาธิบดีวิโดโด
วิโด เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นดาวรุ่งของของโลกเลยแหละ
เออ
<laughs> เป็นซันไลท์นะคือเขาไปรับปากกับสุ่มสี่สุ่มห้าไปนะสองร้อยกว่าล้านนะครับ
ครับ
เขาเขาเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่นะสองกี่ร้อยล้านนะอินโดนีเซียเนี่ย
สองร้อยกว่า
อ๋อ
สองร้อยกว่าล้านนะครับเพราะนั้นการไปรับปากแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบทรงเดชก็ก็ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้ารับไปมันก็เหมือนยาพิษบังคับให้ประชาชนกิน
ถ้าอย่างนี้ประชาชนไม่รับอ่ะผม
ทำ ทำอันตราย
ผมรู้ประชาชนไม่รับ
มันรับไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าองค์กรที่มาจากประชาชนนี่ไม่ได้ถูกจำกัดสิทธิทุกประการแต่ใครก็ไม่รู้สิบเอ็ดองค์กรเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารชิบหายเลยสปชหรือว่าสนชนี่ก็ใหญ่ไปรองรับเนี่ยไปตั้งอยู่ที่ปฏิรูปขับขับเคลื่อนประเทศเขาเรียกว่าสภาขับถ่ายไง <laughs> มันปวดขี้ปวดเยี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ครับถ่ายขับเคลื่อนโทษนะครับ
เขาเขาเรียก ถ่าย ถ่ายโอน
ถ่ายโอน <laughs> มีคนส่งส่งไลน์ตลกตลกไหมผมผมไม่อยากเปิดเผยนะเพราะเขารู้ตั้งตั้งชื่อให้เขาเพราะนั้นองค์กรต่างๆที่ตั้งขึ้นในอนาคตนี่ยกเลิกนะครับ เอาแต่พอท้วมๆกันหน่อย
มากเกิน
อันนี้มันมากเกินไปประชาชนไม่มีที่จะหายใจเลย แล้วจะเลือกตั้งไปทำไมอ่ะก็ปกครองไปเผด็จการไปเลยสิ ย้อนหลังไว้สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดสี่ไปเลยสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ก็
เอาไหมล่ะ
แต่ลึกๆผมคิด
มันมันก็ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้
ก็รู้ว่าไปไม่ได้แล้วก็ท่าน พลเอก ประยุทธ์ท่านก็รู้ว่าไปไม่ได้ท่านถึงไปรับปากจากต่างประเทศด้วยว่าจะมีเมื่อนั้นเมื่อนี้ ดังนั้น
จุดตายมันจะคือปัจจัยภายนอกจะบีบบังคับปัจจัยภายใน ภายนอกนี่ละอุนะครับ อเมริกาเขาตั้งทูตมาเนี่ย ทูตใหม่เนี่ยเป็นโอชั้นเซียนของบรรดาเอกอัครราชทูตนะครับเชี่ยวชาญมากนะเขากำลังทำอะไรตลาดร่วมยุโรปในการให้ใบเหลืองใบแดงในเรื่องต่างๆ อาเซียนจะไปยังไงมันไปไม่ได้ครับพลเอกประยุทธ์จะไปประชุมได้ยังไงอ่ะเมื่อตัวเองรับปากเขาแล้ว นี่แหละปัจจัยภายนอกที่จะชี้ขาดแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ไม่ไหวทำยังไง ในภาวะหวานอมขมกลืนหรือเปล่า
ก็ชายชาติทหารก็บอกว่าผ่าน ไปประชามติ ไม่ผ่านผมรับผิดชอบ
แต่ผม
ผมหยิบ
ผมไม่อยากให้ให้เหมือนกับอาจารย์ว่าเสียทีเดียวคือต้องชี้ให้ชัด ว่าเอาสองห้าห้าแปด หรืออะไรอย่าเปิดกว้างตรงนั้นไปหยิบเอาฉบับที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยมาเราก็มันหนักหนาสาหัสกว่าไอ้สองห้าห้าแปดอีกฉะนั้นผมว่า เอาห้าแปดหรือสี่สิบไว้ชัดเลยประชาชนจะได้รู้ว่าถ้าเขาไม่เอาห้าแปดเนี่ยเขาจะได้อะไรมาแทนที่ หยิบมาเลยบอกว่าระหว่างห้าแปดเพราะสี่สิบเป็นต้องยอมรับนะเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนมีสสรร่างและผมบอกให้นะแม้แต่ท่านนายกทักษิณสมัครเป็นสสรที่เชียงใหม่ท่านติดมานะหนึ่งในสิบของเชียงใหม่แต่ปรากฏว่าพอให้รัฐสภาเลือกเนี่ย ท่านตกเลยนะ ท่านไม่ได้มีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์เลยนะเพราะมาสอบตกที่รัฐสภาแต่จะอย่างไรก็ตามเห็นไหม เมื่อกติกานี้ถูกเขียนขึ้นมาโดยมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งแม้ว่าจะโดยอ้อมแต่คำตอบสุดท้ายอยู่ที่รัฐสภามันจึงออกมาในลักษณะที่ประชาชนถูกกล่าวขวัญถึงอยู่ตลอดเวลาโบกธงกันเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ฉะนั้นต้องบอกถ้าไม่บอกผมก็กังวลอีกแหละว่าเอาหรือไม่เอาถ้าไม่เอาได้อะไรวะ ต้องให้ชัด
อ๋อนั่นก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ก็จะดีมากก็หมายความว่า ท่านประยุทธ์ตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าไม่ผ่านจะเอาอะไร
อ่าบอกเลย
แล้วเอานั้นไปวางไว้เลย
วางไว้เลย
นะครับมาแล้วบอกให้รู้ว่าเนี่ยตัวเองวางไว้จะได้เป็นเครดิตให้กับประชาชนเขาด้วยว่าที่ท่านเข้ามานี่ท่านทำเพื่อประชาชนเขาจริงๆ
รัฐธรรมนูญที่เกิดจากการต่อสู้ของประชาชนอย่างน้อยมีสองฉบับที่ผมเห็นนะฉบับแรกสองสี่เจ็ดห้าโอเคนะธรรมราษฎรแต่ว่ารัฐธรรมนูญสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย เกิดจากการต่อสู้เมื่อเหตุการณ์สิบสี่ตุลาคมสองห้าหนึ่งหก
ครับผมอยู่ในเหตุการณ์
นะครับพวกเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นก็เป็นประชาธิปไตยท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะท่านต้องการได้รัฐบาลผสม
ครับ
ก็สมประสงค์เลยแหละปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนี่นะ
อ่า
แล้วก็ปีสองห้าสี่ศูนย์ซึ่งเกิดจากหลายรัฐบาลได้สะสมบทเรียนข้อดีข้อเสียของการบ้านการเมืองจนมาเป็นรัฐธรรมนูญปีสี่สิบสองฉบับเนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่ หน้าตาดีกว่าของบวรศักดิ์นี่เยอะ เพราะบวรศักดิ์ที่มามันไม่ศักดิ์สิทธิ์นี่ เป็นพระที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง <laughs> ห่มผ้าเหลืองแต่ไม่ไม่ได้มีอุปชาบวชให้อ่ะ
เอา
ครับ
คุณบวชกันเองอ่ะ <laughs> อุปชาประชาชนไม่ได้บวชให้นะคุณ
บวชผิดโบสถ์ด้วย
บวชผิดโบสถ์ด้วยนะคุณยังมาเรียกร้องสร้างโอวาทศิลป์กล้ามต่างๆสร้างพลเมืองใหญ่กว่าราษฎรเอาราษฎรขัดแย้งกับประชาชนมันจะบ้ามันจะมั่วกันไปหมดแล้วครับประเทศนี้
พลเมืองเอาพลเมือง
ครับพลเมือง ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกำลังออกรถออกชาติเราก็วนเวียนอยู่เรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละครับเพราะรัฐธรรมนูญเมื่อประกาศใช้แล้วมันบังคับต่อพี่น้องประชาชนทุกผู้ทุกนาม แก้ยากเหลือเกินครับโอกาสประเทศไทยที่จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญในอนาคตเนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างล้านเปอร์เซ็นต์อย่าเอามาโกหกหลอกลวงอะไรกันเลยครับเพราะนั้นก่อนที่จะเป็นรัฐธรรมนูญเราควรจะมีสิทธิ์มีเสียงเป็นเจ้าของอย่างน้อย หกสิบสี่จุดเก เก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการสำรวจของนิด้าโพลนะครับยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะต้องทำประชามติอย่างแน่นอนถ้าไม่ไปทำประชามติมันไปไม่ได้ครับความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณท่านดรวิโชติ วรรณโณและท่านอาจารย์วิภูแถลงพัฒนภูมิชัยครับพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ